1ความลับเทรดได้กำไรวันละหมื่นขึ้นไปทำยังไง วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ตื่นเช้ามาทุกๆเช้า นี่คือกระจก ตื่นเช้ามานะ พูดที่หน้ากระจก ในการที่รักตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเอง วิธีการพูดก็คือยกตัวอย่างเช่น บอกว่ามีสุข ฉันภาคภูมิใจในตัวเธอ มีสุขขอบคุณนะ ที่เธอเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ยอดเยี่ยม เธอคือเทรดเดอร์เงินล้าน เธอสามารถทำได้ ฉันมีความสุขทุกวันในการเทรด แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่เราทำทุกๆวันทุกๆเช้า อย่างเช่นมีสุขเองอะตื่นเช้ามามีสุขก็จะพูดแบบนี้แหละค่ะทำแบบนี้ โดยที่เริ่มต้นจากการที่รักตัวเองชอบตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองค่ะ แล้วพลังงานที่ดีมันจะส่งผลทำให้คุณนั้นสามารถเทรดได้กำไรอย่างง่าย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับเรื่องอื่นก็ได้ มันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึก ดังนั้นสไตล์การเทรดของมีสุขก็คือจะใช้ NLP โปรแกรมจิต ให้สมองเห็นภาพค่ะว่าวันที่เราสำเร็จนั้นเป็นอย่างไร มองภาพนั้น แล้วมันจะเห็นชัดมากๆ แล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราลงสนาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันคือความที่เรารู้สึกดีรู้สึกมั่นใจค่ะ แล้วสำคัญมากๆ การที่เราเทรดคือ 1 mindset สำคัญที่สุดอยู่ที่ 60% แล้วก็ 2 ค่ะ money management ให้เรารู้ว่าฉันยอมรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ และฉันต้องการที่มีกำไรเท่าไหร่ ให้เราค่ะคำนวณให้เรียบร้อยตั้งแต่แรก เพราะหลายคนเนี่ยจะพอร์ตแตกเพราะว่าเราไม่ได้ทำ money management นั่นเอง แล้วส่วนสุดท้ายก็คือ method ก็คือวิธีการค่ะ ซึ่งมีผลอยู่แค่เพียง 10% ถามว่าวิธีการที่มีสุขทำการเทรดเนี่ยก็คือจะใช้หลักการให้เราอะค่ะดู price action นั่นเอง ให้ดูว่าเฮ้ยช่วงเวลาตรงนี้แหละ ที่แนวรับแนวต้านสำคัญ มันจะทำการกลับตัว แล้วจะใช้ time frame ใหญ่ค่ะ ก็คือหลักๆจะใช้ time frame 4 ชั่วโมง เพราะว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะค่อนข้างแข็งแรง ถ้าสมมติว่าเราเทรดใน time frame ที่เล็กอ่ะบางคนเนี่ยเทรดเล็กมากไปดูใน M1 M5 M15 อันนั้นนะคะจะเอามาวิเคราะห์ได้ไม่ดีนัก เพราะว่ามันเป็น time frame เล็กค่ะ ซึ่งถ้า time frame เล็กเนี่ยเอาไว้เข้าออเดอร์ในการที่เราจะเข้าเทรด เราจำเป็นที่จะต้องดู time frame ใหญ่ก่อนเริ่มมาจาก time frame month แล้วตามด้วย week แล้วก็ day ก่อน เพื่อดูแนวโน้มขาใหญ่ค่ะ แล้วถ้าเราเนี่ยดูแนวโน้มขาใหญ่เป็นหลัก มันจะทำให้เรามีกำไรคำโตคำโตในที่นี้ก็คือขั้นต่ำ500 ปกติก็คือถ้าเป็น time frame 1ชั่วโมงเนี่ยก็คือ 1,000 จุด แต่ถ้าเกิดว่า time frame อยู่ที่ H4 ก็คือแท่ง 4 ชั่วโมงเนี่ยขั้นต่ำก็คือ 1,500 แต่ถ้าวันไหนที่ volume มันเยอะก็ถึง 3,000 เห็นภาพหรือยังคะว่านี่คือเหตุผลว่าอะไรที่จะทำให้เราสามารถทำกำไรได้วันละหมื่น ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม save เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็แชร์ไปบอกเพื่อน อย่าลืมมาติดตามช่อง Happy Trader ค่ะ จะเอาความรู้ดีๆมาฝากกับเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะ ไป self talk ที่หน้ากระจกกันค่ะ